ดึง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 กุ๊กกุ๊กขอ กลัวไปล่ะกลัวไปล่ะไม่กลัวหรอ Ding-Dong เฮ้ สวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง FuwaFuwaSeal เย้ วันนี้ก็มาสุ่มตารางไลฟ์อีกเช่นเคยอุ๊ยบรรยากาศเปลี่ยนไปเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนเย้ ก็เลยแบบว่า ไปซุ่มไปหาไม่เกา แหละ วันนี้เราก็จะมาสุ่มคอนเทนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องที่แจ้งเรามีเรื่องให้แจ้งก่อนก็คือ จริงๆฟูบอกว่า สามสิบเอ็ด นี้นะคะ คือวันฮาโลวีนเนี่ย ฟูจะมีเล่นเกมผี แต่ว่าเนื่องจากมันชนกับเกมประจำสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยขออนุญาตเลื่อนเป็นวันที่ สามสิบ นะคะ คือ เราจะเล่นเกมผีวันที่ สามสิบ แทนนะคะ ก็คือเราจะเล่น Little Nightmare หนึ่ง เอ๊ะหรือสาม เอ๊ะน่าจะหนึ่งแหละ หนึ่ง วันที่ สามสิบ ตุลานะคะ ส่วน สามสิบเอ็ด ตอนเช้าไม่มีไลฟ์นะคะ แจ้งไว้ล่วงหน้าเลยละกัน โอเคเรามาสุ่มตารางไลฟ์กันดีกว่า มาค่ะ เรามาสุ่มกันนะคะว่า ตารางไลฟ์ประจำ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง วันที่ อะไรนะ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สองพฤศจิกาจะเป็นอะไรบ้างนะคะ มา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 ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้จะเป็นอะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่านะ อืม โอเคค่ะ เราจะเริ่มจากวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนเลยก็คือวันอังคารนะคะ มาพร้อมกันไหม คือทุกคนคิดว่าทุกคนอยากได้คอนเทนต์อะไรอธิษฐานไว้เลยนะคะ มา หนึ่งสองสาม อุ๊ยเปิดมาก็เป็นจิบชาวาดรูปเลย โอ้โห อ่านทันหรือเปล่าอ่านทันหรือเปล่า <laughs> ไวไปปะอ่ะ โอเคค่ะเรา ไปต่อกันที่คอนเทนต์ที่สองกันเลย โอเคคอนเทนต์ที่สองนะคะ เราก็จะเป็นวัน พุธนะคะนี่ก็จะลุ้นแล้วว่าจะเป็น free talk หรือ Roblox เพราะว่าเราจะตัดสินเลยว่าวันเสาร์เป็นอะไร นะคะ ใช่ไหมเออไม่เออวันเสาร์อะไรล่ะวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าวันเสาร์เราล็อกเป็นดูดวงด้วยเช่นกันนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวันอาทิตย์จะเป็นอะไรแล้วก็วัน เออ โอเค แล้วก็วันเสาร์เอ้ยวันเสาร์เป็นวัน อันนี้นะวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นอะไรนะคะ เรามาลุ้นกันที่วันพุธก่อนเลย วันพุธจะเป็นอะไรกันนะ ใครเคยหวังอะไรไว้ก็ขอให้สมหวังไว้ ใครหวังเราบอกหรือเปล่า เกือบไม่ได้นะ เกือบไม่ได้เล่นวันพุธแล้วนะ โอเคงั้น แสดงว่าวันพุธก็เป็น Roblox นะคะ เย้ อุ๊ย วันนี้เราบอกมาเร็วแฮงวันนี้เราบอกมาเร็ว โนแล้วแสดงว่า วันอาทิตย์ของเราเราจะปิดท้าย แสดงว่าวันอาทิตย์ของเราเราจะปิดท้ายไปด้วย free talk ค่ะ โอเค แหม จบเร็วรวดเร็วกระทับได้ใจความ โอเคงั้นเดี๋ยว อ๋อใช่ตาราง คิววาดรูปโฟตาขึ้นให้ตามนี้ เอ้ยเดี๋ยวกันนะ โอเค คิววาดรูปโฟตาขึ้นให้ตามนี้ เมื่อกี้ลืมไปว่ามันมีวงล้อติดก็เลยแบบว่า อาจจะไม่เห็นก็เลย อาจจะถ้าถ้าได้เห็นตรงนี้ก็คือ ฟูจะใส่เข้าไปแต่ไม่เห็นก็คือไม่เห็น โอเค มา ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ขึ้นมากันด้วยนะสามคนนี้เจอกันนะคะ ทีนี้เราเข้าสู่ช่วง Top Donation ค่ะ วันนี้เราก็จะมาบอกสามลำดับของ Top Donation กันอีกเช่นเคย ซึ่งสามอันดับก็มีดังต่อไปนี้ อันดับที่สามจะเป็นคุณ เอฟ บี ไอ อันดับที่สองเป็นคุณ แต้มนะคะ และก็อันดับที่หนึ่งตอนที่เป็นคุณธีรพัฒน์ค่ะ อู้น่าตื่นเต้นจะสุดเลยว่าใครจะได้ไป เราจะปิด เราจะนับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะสำหรับของเดือนนี้แล้วเราจะมาตัดกันว่า ใครจะได้ของรางวัล Top Donation ที่เป็นจี้ อะคริลิกที่วาววาดให้นะคะ ขนาดสองเซนนะ ก็ request ได้ก็จะมีไลฟ์สำหรับวาดเลยก็มาด้วยล่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณที่คนดูตอนนี้นะ แล้วก็อย่าลืมไปดูตารางไลฟ์ท้ายคลิปนะคะ ไปละ บ๊ายบาย